กลับมาพบกับช่อง Rattanink นะครับ วันนี้พาไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นกับกระเพราหมูกรอบอร่อยมากๆเลยครับ ร้านชื่อครัวนะจ๊ะนะครับ อยู่ตรงข้ามกับตลาดพระเงินนะครับ สามารถหาที่จอดรถในตลาดได้เลยครับ จอดรถเสร็จเราก็ข้ามมาฝั่งตรงข้ามได้เลยนะครับ ตอนข้ามก็ต้องระวังนะครับ เพราะว่ารถมันวิ่งทูเวย์ครับ แล้ววิ่งค่อนข้างเร็ว แล้วเราก็จะเจอร้านครัวนะจ๊ะนะครับ บรรยากาศร้านก็จะเป็นโปร่งๆโล่งสบายนะครับ เพื่อนๆก็เลือกที่นั่งได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับ มาเริ่มกันเลยชามแรกเป็นเส้นเล็กก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนะครับ น้ำซุปมีความเข้มข้นหมูตุ๋นก็ชิ้นใหญ่นะครับ ไม่เหนียวตุ๋นได้ดีมากเลยครับ ปริมาณเนี่ยให้เยอะมากๆเลยครับ เทียบกับราคาถือว่าไม่แพงเลยครับ ชามต่อไปเป็นก๋วยเตี๋ยวน่องไก่ตุ๋นกับไก่ฉีกนะครับ ไก่ตุ๋นนี่คือตุ๋นได้เปื่อยเนื้อนุ่มครับ เนื้อไก่ฉีกก็ไม่แห้งนะครับ อร่อยมากเหมือนกันครับ เคล็ดลับอย่าลืมใส่พริกกะเหรี่ยงลงไปในก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับ เพิ่มความอร่อยได้อย่างดีเลยครับ ทีเด็ดจานสุดท้ายนะครับ กระเพราหมูกรอบไข่ดาวไม่สุกนะครับ พอตักเข้าปากอุทานเบาๆ บ้าแล้ว อร่อยสุดๆจริงๆเลยครับ ก็คือการผัดนี่ก็ผัดแบบใช้พริกแห้งหมูกรอบเนี่ยหั่นชิ้นหนา หนังนี่กรอบมาก อร่อย เนื้อก็หนาครับ มันก็น้อย หมูมีคุณภาพมากครับ โอ้โห อร่อยกว่าอีกหลายๆเจ้ามากๆเลยเนี่ย จานเนี้ยเจ็ดสิบบาทเอง ถือว่าประทับใจมากจริงๆเลยครับ เพื่อนๆที่อยู่ในละแวกซอยวัดพระเงินนี่คือแวะมากินกันได้เลยนะครับ หรือใครมาซื้อต้นไม้ในซอยเนี่ยก็สามารถมาจอดที่ตลาดพระเงินได้เลยครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ